นี่ครับ นี่เพียบเลยครับ มาละยี่สิบสามสิบสี่สิบเอาหมดครับทุกวันนี้ครับ
เอ่อ ปาน เราเป็นแฟนกันเถาะ
อวบอวบขาวขาวน่ารักครับโชว์หน่อยครับเยอะครับเยอะครับ
คือมาเชยแท้
สวัสดีครับวันนี้พบครูหลุนเดี๋ยวเรามาเก็บเห็ดด้วยกันนะครับ วันนี้เห็ดออกเยอะครับหลังจากหยุดรดน้ำไปหลายวันเข้าไปดูเห็ดกันครับ สวัสดีครับครูหลุนแอบมาดูเห็ดกลางคืนครับ ก่อนจะเก็บในวันพรุ่งนี้โอ้โหมีมีออกเยอะแล้วครับ เหมือนเดิมครับเห็ดนางฟ้าภูฐาน กำลังออกเล็กๆครับเยอะเลย นะครับหลังจากหยุดรดน้ำไปหลายวันนะครับ แล้วก็ปล่อยแล้วก็ตอนนี้เพิ่งรดน้ำนะครับ เล็กๆเต็มเลยครับ เนี่ยดูดูนี้ครับชุดนี้ครับโอ้โหเต็มเลย นี่ครับ นี่เพียบเลยครับ นี่ข้างล่างด้วยครับ โอ้ยได้ขายแน่นอนครับพรุ่งนี้เช้า เห็ดภูฐานนะครับของครูหลุน อาจจะไม่ชัดนะครับมามาแสงสว่างอาจจะไม่พอ เห็ดครูหลุนโขทัยนะครับฝากติดตามนะครับ นี่กำลังออกเต็มเลยครับ พรุ่งนี้น่าจะได้ขายนะครับ รอลุ้นพรุ่งนี้เช้านะครับ เช้าวันใหม่เจอกัน ครับด้านในครับโอ้โห หลังจากหยุดรดน้ำนะครับ พักเชื้ออยู่ประมาณ สี่ห้า วัน วันนี้เริ่มออกเหมือนเดิมแล้วครับ วันนี้เยอะครับเยอะครับ เต็มเลยนะครับ เหมือนเดิมครับขาวๆสวยๆอวบๆน่ารัก ครับ ทางข้างบนข้างล่างเลยนะครับวันนี้เยอะนะครับ โอ้ใช้ได้ใช้ได้วันนี้น่ากินครับน่ากิน เหมือนเดิมครับเห็ดครูหลุนสุโขทัย เห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับ เยอะครับวันนี้เยอะครับ ครับเรามาเก็บเห็ดกันครับก่อนเก็บเห็ดเหมือนเดิมครับล้างแอลกอฮอล์นิดนึงครับ มาฆ่าเชื้อนะครับ เห็ดเราจะได้ออกนานๆนะครับฆ่าเชื้อหน่อย เหมือนเดิมครับกระมังคู่ใจ ครับฆ่าเชื้อนิดนึงครับไป เก็บเห็ดกันครับวันนี้จะได้เท่าไหร่ครับมาดูครูหลุนโขทัยเก็บเห็ด ดูครับ เก็บก็ค่อยๆเอาออกนะครับค่อยๆงัด เดี๋ยวเห็ดจะช้ำนะครับ ดอกร่วง นี่ดอกกำลังสวยเลยครับ นี่ครับดอกกำลังสวยเลยครับ อย่างนี้เลยกำลังสวยเลยครับวันนี้เพื่อนผมสุขสันต์ชอบแน่นอนครับดอกใหญ่ๆ ลูกค้าสั่งเยอะนะครับครูหลุนผลิตไม่ทันครับเห็ด โชว์หน่อยครับอันนี้โชว์หน่อย อวบอวบขาวขาวๆน่ารักครับโชว์หน่อยครับ ออกเยอะครับวันนี้ ออกเยอะครับออกเยอะครับ นี่เหมือนกันครับ ขาวขาวอวบอวบครับขาวขาวอวบ ครับขาวขาวอวบครับ ได้เยอะพอสมควรครับได้เยอะอยู่ครับได้เยอะอยู่วันนี้เดี๋ยวเรามาชั่งกันได้เท่าไหร่ครับติดตาม หลังจากเก็บเห็ดแล้วครับวันนี้ได้ เจ็ดขีดนะครับ หักกำลังออกสองขีดได้ประมาณครึ่งโลนะครับถือว่าใช้ได้ครับหลังจากหยุดไปหลายวัน นะครับ แต่ก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับ กำลังออกครับ ขาวๆเลยเล็กๆเดี๋ยววันนี้เราลดน้ำนะครับ ข้างล่างก็มีนะครับ เดี๋ยวเราลดน้ำนะครับ เราจะได้เก็บอีกในวันพรุ่งนี้นะครับ ยังเหลืออีกเยอะนะครับ ดอกเล็กๆนะครับเต็มเลย ข้างล่างก็มีนะครับ ข้างบนก็มี เหลืออีกพอสมควรนะครับ นี่ขาวๆเลยครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ เดี๋ยวรดน้ำใหม่นะครับ เดี๋ยวมาตัดขาเห็ดกันครับ มาเดินครับขาวๆสวยๆค่อยๆตัดนะครับอย่าช้ำ โอ้ยในโชว์หน่อย ดอกนี้ใหญ่มากครับ ดูดิ น่ากินมากครับอร่อยแน่ อวบครับอวบ เยอะนะครับ ไม่ต้องตัดออกเยอะมากครับเรากินยังไงเราตัดอย่างนั้นเลยนะครับนี่เดี๋ยวบวบๆดูดิโอ้ยเท่าหน้าผมเลยอร่อยแน่นอนครับ เห็ดมันเข้าสู่เดือนที่สองแล้วนะครับมันก็ออกไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ เห็ดใหม่ก็สั่งอยู่นะครับรอนะครับรออยู่ แป๊บนึงนะครับตัด ขาเห็ดก่อนนะครับ ได้น้อยได้มากไม่รู้ครับพยายามทำคลิปให้พี่น้องได้ดู นะครับ ซ้อมไหมครับครูหลุนฝึกฝึกทำ เดี๋ยวจะไปทำกับการเรียนด้วยการสอนด้วยครับเทอมหน้า ช่วงนี้กำลังทำคะแนนอยู่ครับคะแนนเยอะไปหมดเลย ตอนเย็นมาเก็บเห็ดครับ ทำคลิปให้พี่น้องดูครับเก็บเห็ดตอนเย็น เทอมหน้านะครับเดี๋ยวจะมีคลิปการเรียนการสอน ใครสนใจก็ติดตามนะครับ การดูแลเห็ดติดต่อได้เลยครับครูหลุน เยอะอยู่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปทิ้งข้างนอก อันตรายอันตรายลงเห็ดลกหน่อย ถ้าทำไม่ดีเดี๋ยวงูมา <laughs> มาใส่ถุงดูครับว่าเราจะได้กี่ถุงนะครับ เหมือนเดิมถุงละสองขีด เป๊ะนะครับ ลองดูครับ อวบๆเลยอันแรกค่อยๆนะครับ ค่อยๆใส่นะครับ เดี๋ยวเห็ดช้ำ บางคนชอบดอกใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ผมก็ชอบดอกใหญ่ๆนะครับได้เยอะดีนะครับ บางคนชอบเล็กๆกินพอดีพอดี ลองช่างครับ โอเคหนึ่งถุงนะครับยี่สิบบาท มาไว้ก่อน ถุงหมดพอดี เดี๋ยวเสร็จนี้จะไปออกไปซื้อถุงถุงพลาสติกนะครับ เอามาใส่เห็ด ค่อยใส่นะครับเดี๋ยวเห็ดช้ำ โอ้ยร่วง เป๊ะ ถุงที่สองครับ ดอกใหญ่ๆเลยครับดอกนี้ อุ้ยเลยเลยเลยสองขีด เอาไปใส่ถุงแรกหน่อย ปึ๊บ แบ่งไปครับแบ่งไปถุงแรก อีกเลยนิดนึง สรุปวันนี้ครูหลุนได้เห็ดสามถุงนะครับเดี๋ยวไปขายกันนะครับ แต่ก่อนจะไปครูหลุนขอรดน้ำสักครู่หนึ่งนะครับติดตามรดน้ำต่อครับ ครับ มาดูครูหลุนรดน้ำเห็ดครับ แบบแรกนะครับเหมือนเดิม อันนี้คือผ้าพิเศษผม กระสอบป่าน เอามาชุบน้ำก่อน เห็ดยิ่งชื้นยิ่งออกเยอะนะครับ อ่าโอเค เอาเสร็จแล้วชุบน้ำเสร็จแล้วนะครับเอาผ้านะครับ วาง ไล่วางมาเลย วางมาเลย ครับ วางไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด รับรองพรุ่งนี้เราได้เก็บเห็ดอีกแน่นอน เสร็จแล้วน้ำเราไม่ต้องไปไหนครับเทราดพื้นครับให้มันชื้นครับ อ่า นี่ครับถัง ต่อด้วยน้ำอีกหนึ่งบัว ค่อยๆลดนะครับเดี๋ยวน้ำเข้าเห็ด เดี๋ยวมันเข้าช่องที่เห็ดออกครับเดี๋ยวเชื้อราเราจะ เน่า รับรองพรุ่งนี้ได้เก็บอีกแน่นอนครับ ครูหลุนไม่ได้ซีเรียสนะครับ ดีกว่าไม่มีอะไรทำครับวันละหกสิบบาทก็เอานะครับ หารายได้เล็กๆน้อยๆนะครับหกสิบบาทสี่สิบบาท ดีกว่าไม่มีรายได้อะไรเข้าเลยนะครับ วันละยี่สิบสามสิบสี่สิบเอาหมดครับทุกวันนี้ครับ น้ำล้นแล้วครับ บัวถังเดียวพอแล้วไม่ต้องลดเยอะครับเพราะมันชื้นอากาศนี้มันร้อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามอีกว่าเราจะได้เห็ดขนาดไหน นะครับเดี๋ยวครูหลุนจะไปขายเห็ดนะครับก็ฝากพี่น้องนะครับกดติดตาม กดแชร์กดกระดิ่งให้กับครูหลุนด้วยนะครับสำหรับคลิปครูหลุนโขทัยเก็บเห็ดดูแลเห็ด นะครับฝากพี่น้องติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ครับ